โชว์ด้วยพี่แป้งโชว์สองอันในเพชรหนึ่งดวงนะ
ได้เพชรไหมคะ วันนี้นะคะท่านทุกคนนะคะได้ร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ ก็จะได้ถ่ายรูปกับแพนเค้กด้วยนะคะ วันนี้บูธเราอยากได้จัดให้เลยนะคะ ไม่พอนะคะถ่ายรูปกับแพนเค้กยังไม่พอนะคะ เรายังจะให้เพชรหนึ่งดวงอีกโอ้โหดีจริง ๆ เลย ถามว่าภาควิชาไหนจัดนะคะ ภาควิชาการตลาดนะคะ วิชาการบริหารงานขายนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็อำนวยการสร้างนะคะ วันนี้นะคะมาบริการกันแล้วนะคะ ยังไงสนใจก็เชิญบูธของเราได้นะคะ งานนี้นะคะไม่ให้ทุกคนเหนื่อยฟรีอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ มาอีกแล้วค่ะรถหนึ่งคันนะคะ ป้ายอยู่ไหนป้าย อย่าลืมนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กิจกรรมของเรานะคะ จัดบูธนะคะมีด้วยกัน4-5บูธนะคะ ถึงจะเป็นบูธเล็กๆนะคะ แต่เพชรเราได้จริงนะคะ เดินตลาดนัดไม่ได้เพชรนะคะ เสียตังค์ด้วยเยอะด้วย วันนี้นะคะบูธของเราก็แจกเพชรฟรี1เม็ดถามว่าเข้าหมวดอะไร เข้าหมวดภาคภูมิใจในสถาบันนะคะ มาร่วมภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานะคะ มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ IR นะคะ แพนเค้กซื้อแพนเค้กของเราก็ได้ถ่ายรูปกับแพนเค้กค่ะโหไม่ต้องเสียค่าตัวจ้างแพนเค้กให้เสียเปล่าเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสินค้ามือสองแล้วก็สินค้ามือหนึ่งนะคะ สินค้าคุณภาพเพราะว่าสินค้ามือสองนะคะ พวกเราเป็นคนเอามาขายเอง รับรองค่ะไม่ไปเอาของพม่าหรือกะเหรี่ยงของจีนมาขายนะคะ ทุกอย่างคุณภาพ ราคาไม่แพงค่ะเริ่มที่40 บาทฝากด้วยนะคะ อย่าลืมแวะมานะคะ ผู้ชาย